19 นะครับ 19 ตุลาคม 2568 เดี๋ยวเรามาเบิ่งอาการของหมูป่าไทกะโดนนะครับ ที่มีอาการเจ็บท้องเนาะ และลักษณะของการที่เขามีอาการจะคลอดลูกนั่นแหละนะครับ คือเจ็บท้อง ก็จะมีอาการกระวนกระวายจักหน่อย กระวนกระวาย บ่ฮู้อยู่ ฮ้ายว่าซั่นเนาะ ฮ้าย ค่อนข้างจะดุร้ายหน่อยหนึ่งนะครับ หมูพันธุ์นี้จะดุร้ายหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ย ดู เขายังติดเชื้อแบบมีเลือดของหมูป่าอยู่นะครับ หมูหูสั้น เขาบ่ฮู้อยู่เด้ เจ็บท้องนะครับ อาการปวดท้อง นี่คาดว่าน่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกินเที่ยงนะ จะออกคลอดลูกแน่นอนเลยนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวเด็กน้อยนี่ เนี่ย พวกนี้จะเป็นแม่เขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พวกเด็กน้อยแต่ก่อนนี่เขาถืกกันแฮงเลย พวกนี้เขาจะลอดออกมาตรงนี้เนาะ พูดให้เขาลอดออกมาตรงนี้นะครับ เขาจะถืกกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ถืกกันแล้วนะครับ จะกัดเลย พวกเด็กๆ พวกนี้ออกมานี่ เขาจะกัดเลยเด้ เขามีอาการกระวนกระวายนี่ นี่คืออาการเจ็บท้องนะครับ เป็นหมูที่กำลังมีอาการปวดท้อง กระวนกระวาย บ่ฮู้จักนอนเด้ เดี๋ยวรอจักประมาณ บ่น่าจะเกินเที่ยงนะครับ คลอดแน่นอนเลย เดี๋ยวตาพลก็เอาฟางมาใส่ให้เขานะครับ เอาฟางมาใส่ให้เขาหน่อย เพื่อว่าเวลามันคลอด เวลาเขาคลอดลูกมานะครับ เขาจะบ่ติดดินเนาะ เขาจะไม่ติดดินนะครับ ฟางมาให้เขาหน่อย พวกเด็กๆ บ่กล้าออกมาเลยครับ ออกมาบ่ได้เขาไล่กัด <laughs> แต่ก่อนนี่ถืกกันดี ยังไม่กล้าออกมาเลย กำลังจะโผล่มานั่น เป็นไง เด็กๆ กล้าออกมาไหม ออกมาเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ดุร้ายแฮงนะครับ กำลังปวดท้อง ปกติจะถืกกันเลย ปกติจะรักเด็กมากเลยนี่ มื้อนี้อาการแปลกๆ ครับ เด็กออกมาไม่ได้เลย กัด นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่ตาพลเฮ็ดนะครับ เพื่อว่าให้มันมีการลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนแล้วก็ให้เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ตาพลเคยไปศึกษาอบรมมานะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่นี่คันแม่นเฮาจะเฮ็ดได้ เฮาจะทำได้นี่ก็คือการลดต้นทุนนะครับ โครงการหนึ่งที่ตาพลเฮ็ดอยู่ ตาพลเฮ็ดอยู่หลังจากมีการไปศึกษาอบรมมาในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะ เกษตรทฤษฎีใหม่ ตาพลก็เลยมาปรับใช้อยู่ในพื้นที่ของตาพลเอง คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือฝั่งนี้ 4 ไร่ ฝั่งนั้น 2 ไร่นะครับ 4 กับ 5 6 ก็เป็น 6 ไร่พอดีนะครับ ในส่วนที่การเฮ็ดเป็นเกษตรนี่ ตาพลก็มีอยู่ตรงนี้ล่ะ ตามที่ตาพลเว้ามาเมื่อกี้เนาะ ก็คือมีงัว หมู เป็ด ไก่ แล้วก็ปลา ส่วนพืชก็จะเป็นพวกไม้ไผ่ เป็นถั่วขอ เป็นกล้วย อะไรประมาณนี้เนาะ ทำให้มันผสมผสานกันอยู่ในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือถามว่ามันได้ผลดีบ่ มีรายได้บ่ มีนะครับ มี แต่ว่ามันไม่เยอะนะ แต่เราพอที่จะ เราสามารถอยู่ได้ เราสามารถอยู่ได้นะครับ ให้มันหมุนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ บ่ว่าสิเป็นโรงสี บ่ว่าสิเป็นขายฮำ หรือว่าขายเป็ด แม้แต่กระทั่งขายปลา ขายหน่อไม้ มันมีหมดนะครับ ทำอยู่ตรงนี้มันได้ แต่เพียงแต่ว่าคันแม่นคนที่เป็นหนี้เป็นสินหลายนี่ มันจะอยู่ไม่ได้ แต่ว่าคนบ่มีหนี้นี่อยู่ได้สบายสบายนะครับ อยู่ได้อย่างมีความสุขด้วย แล้วก็ร่มรื่นอีกนำอีกนะครับ อันนี้เป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งหมูคลอดลูก <laughs> จนเว้ายาวไปหลายเรื่องหลายราวไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับผม ตอนหมูคลอดลูกนี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ